โซ มาเบิ่งคนหน้ายาก คนหน้ายาก ปี๊บปี๊บปี๊บอยู่เช้ามาปี๊บปี๊บปี๊บ เพิ่งออกไปมาเด้จ้ะทุกคนมึงดู อยากออกอีกละ ให้ม่ามี้กินอะไรก่อนได้ไหมเนี่ย ดื่มกาแฟได้ไหมเนี่ย เอาไปละ
Kom. Kom maar.
ยามเปิดให้อ๋อ เพิ่นอยากสิเอาลูกบอลไปเล่นเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย มันเย็นนะบ่แม่นหยังดอก
We moeten een keer hier schoonmaken hier.
อย่าพ่อใหญ่บอกต้อง
Buiten is helemaal zwart.
ทำความสะอาดตรงไว้ขอบประตูจ้ะมันเปื้อนน้องหมาย่างออกย่างเข้า มันหนาวมันหยังดอกทุกคน เพราะว่าไปยืนบ่ได้พอ10 นาทีเด้คันบ่ใส่เสื้อแขนยาว พี่นุ่นก็บ่อยากออกไปยืนโดนเนาะ มันเย็น เห็นเป็นจั่งซี้เย็นเด้ 3 องศานี่ พี่น้องหนาวเด้อบ่เป็นบ่หนาวเด้ มันได้คุกกี้แล้วเพิ่นก็สิไปอยู่ Bobby บ่รู้เรื่องหยังดอกความนงความหนาว เล่นอย่างเดียวขอให้ได้ออกไป เนี่ยมื้อนี้อากาศดีจ้ะมื้อนี้อากาศหมายถึงว่ามันมีแดดนะจ๊ะทุกคน 3 มื้อ4 มื้อหลังมานี่มีแต่ฝนแล้วก็ฝนหิมะนะจ๊ะเป็นน้ำเป็นหิมะ แต่ว่ามันเป็นน้ำแข็งอะนะมันบ่ก่อพื้นมันเป็นก็เอิ้นว่าฝนหิมะ มาทักทายจ้ะทุกคน พี่นุ่นก็ใกล้จะได้กลับเมืองไทยแล้ว โอ้ยดีใจหลาย อยากไปสัมผัสบ้านเฮาเนาะพี่น้องบ้านเฮาได้ยินข่าวว่าก็หนาวคือกัน นกก็บินว่อนเลยนกพิราบเนี่ยโอเคนะจ๊ะพี่นุ่นก็ทักทายพ่อได้มาลงคลิป เตรียมตัวเฮ็ดงานอีกจ้ะตุมื้อนี้ก็ได้วันนี้วันศุกร์นะพี่นุ่นก็จะเตรียมตัวเฮ็ดงาน วันเสาร์ก็มีลูกค้าอีก จัดกระเป๋าวันอาทิตย์ก็สิได้เพราะว่าวันจันทร์พี่นุ่นต้องเดินทางแต่เช้าสวัสดีจ้าสำหรับคลิปนี้